ครับผมก็มีมาฝากกันเหมือนเดิมครับวันนี้ อ่าเป็น ฟุตบอล คาราบาวครับครับคู่แรกครับ ลิเวอร์พูลสูงแรก คู่นี้ เจอกันมาแล้วสิบนัดหลังสุดนี่สูงครับ มีแน่นอนครับ สูงครึ่งแรกมีแน่นอนครับหนึ่งลูก ให้เล่นสกอร์สูงครึ่งแรกลิเวอร์พูลครับ ส่วนคู่ที่สองนั้นเป็น ให้รอง อะลาลัต เตะกับ เซอร์เวนา เซเวดา เนี่ยครับคู่นี้ ส่วนคู่ที่สามนั้นเป็น วิดีโอตันครับ เตะกับสตองดาร์ดคู่นี้ ให้ลอง ส่วนอีกคู่นี้ก็ ให้ลองยังบอยครับสองลูกควบลองไปเลย ต่อเยอะเกิน น่าจะชนะอยู่แต่ผมคิดว่าน่าจะไม่ขาดครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งก็ ให้ลองกะลาไปเลยครับ บอลใหญ่เจอกันแบบนี้นี่ มาต่อแบบนี้ผมก็อยู่ฝั่งลองดีกว่ากะลา ตาสลาย หนึ่งลูก ส่วนอีกคู่หนึ่งเป็น สกอร์สูงเอซีมิลานครับ สองลูกครึ่งครับคู่นี้มีสามลูกแน่นอนครับ ส่วน อีกคู่หนึ่งเป็นสปอร์ติ้งลิปปอนพบ LA เอส เค ลินคู่นี้ ให้เล่นสกอร์สูงเต็มเวลาไปเลยครับสองลูกครึ่ง น่าจะมีสามลูกครับ ส่วน อีกคู่หนึ่งคู่สุดท้ายวันนี้เป็น วิกตอเรียพิกเซนวันนี้เตะที่สนามกลางนะครับแต่ว่าบ้านผลบอลไม่ให้ ขึ้นตัว N แต่ผมเข้าไปดูในเว็บแล้วน่าจะ เตะสนามกลางเพราะขึ้นตัว N วิกตอเรียพิกเซน วันนี้ วิกตอเรียพิกเซนนั้น ดูจากสถิติแล้ว เคยพบกันมาแล้วครับ ฮาปูเอลเบียเซวา เคยพบกันมาแล้วในปี สองพันสิบเจ็ด สองนัดรวด ทั้งเย่าและเยือนเป็นวิกตอเรียพิกเซนนั้นชนะ ทั้งสองเกมเลยทีเดียววันนี้ ผมคิดว่า วิกตอเรียพิกเซนวันนี้ เต็มที่คือเสมอครับผมคิดว่าวิกตอเรียพิกเซนไม่แพ้อย่างแน่นอนครับ ให้ต่อวิกตอเรียพิกเซน หลังจากจบคลิปนี้แล้วอย่าลืมกด Subscribe และกดติดตาม ให้ผมด้วยนะครับ และผมจะมาวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ไหน ลืมติดตามครับขอบคุณครับ